ปี 1951 เกาะเกรแมน โอเคจังหวะนี้พวกได้เวลา ถอนสมอกระบี่สมอเตรียมออกเรือได้ว่าแต่คุณประจำตำแหน่งไหนดีวะเดี๋ยวนะ กัปตันมีอยู่แล้วปืนข้างหน้า แต่ปืนข้างหน้ามันก็ต้องใช้เครื่องวัดระยะเพราะฉะนั้นเป็นคนวัดระยะปืนใหญ่ดีกว่านะโอเค ตอนนี้ส่องไปก็ยังไม่เห็นศัตรูหรืออะไรข้างหน้านะ แมปมันไม่โหลดด้วยแหละ นะ อยู่ไหนวะ หายไปไหนหมดวะน่าจะมองไม่เห็นจริงๆในแมปนั่นแหละนะ ว่าแต่เพื่อนเราโอ้ตรงนู้นเพื่อนเราเรืออะไรวะอ๋อเรือพิฆาตเหมือนกันดีกว่า โอเคเพื่อนไปค้นหาศัตรูปูพรมค้นหา ยังไม่เห็นอะไรเลยนะณขนาดนี้ เดี๋ยว เห็นแล้วเรือพิฆาตศัตรูอยู่ทิศไม่ได้ดูทิศวะ ช่างไม่รู้แค่ว่าอยู่นั้นก็พอโอเคมาปืนใหญ่เตรียมพร้อม ทำไมปืนใหญ่ไม่ยิงวะ อีปืนใหญ่โอเคยิงแล้วนะปืนใหญ่ยิงมันถล่มมันอย่างนั้นแหละโอเคตอนนี้มันแอบอยู่หลัง มันแอบไปแอบอยู่หลังเขานะ ก็ ไม่มีคนอื่นใช่ไหมหวังว่านะโอเคอ้อมไป โอเคตอนนี้มันโผล่มาตรงนี้แหละโอเคมาตำแหน่งปืนใหญ่ยิง ยิงดิเฮ้ยโอเคยิงนั่นแหละ โอเคมันอยู่ตรงนั้น เหมือนว่า มันก็จะเห็นเราแล้วนะ โอเคมาพิกัดปืนใหญ่โอ้มันทิ้ง มันปล่อยต่อมันปล่อยต่อ นะกัปตันไม่ได้ยินกูหรอกกูไม่ได้เปิดไมค์เกมนี้ก็ไม่มีระบบเปิดไมค์ด้วยให้ตายเถอะ นะ โอเค โอ้ยกัปตันหมุนเรืออีกโอ้ยมันกด mark ไม่ได้เนี่ย โอเคข้างหน้าโอ้โหตอร์ปิโดมาแบบนี้ จะหลบรอดมั้ยวะเนี่ย หวังว่าจะรอดแต่รอดอยู่แล้วแหละนะเรือพิฆาตตัวอย่างมาคล่องตัวอยู่แล้ว โอเคจังหวะนี้ก็ mark ต่อไป โอเค mark ไปเรื่อยๆตรงนั้นมึงไม่รอดแน่มาเยอะขนาดนั้นมึงไม่รอดแน่ โอ้โห ขนาดเยอะขนาดนั้นมันยังรอดได้อีกโอเค ให้ตายเลย โอเค mark ไปเรื่อยๆโอเคโอ้ มันว่ามันจะมีเรือประจันบานของเราช่วยยิงนะโอเคตอนนี้มันแอบอยู่หลังเกาะแล้วโอเคเรือ มันแอบหลังเกาะโอเค ไหนดูดิดูเหมือนว่าเรือประจันบานเราจะช่วยในการ ยิงโต้ด้วยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ โอเคขอบใจมากเพื่อนที่ช่วยยิงโต้มาหน่อย
Okay.
เหมือนว่ามีตรงเมื่อกี้มันออกไปเดี๋ยวโอ้เดี๋ยว
Surprise, motherfucker.
ข้างหน้า โอเค เดี๋ยวนั่นมันเรือประจันบานศัตรู รายงานพิกัดเรือประจันบานศัตรูที่ตำแหน่งไหนไม่รู้ก็ไม่ได้เปิดดูนะ ตอนนี้สองกล้องอยู่ไม่ได้เปิดดูพิกัดโอเค เพื่อนเรายิงปืนใหญ่ไปมันยิงไปทิศไหนไม่รู้นะ แต่น่าจะยิงไปที่กูมาแหละนะ โอเค ตอนนี้เราเห็นเรือประจันบานศัตรูอยู่ไกลๆไกลมากด้วยโอ้ เรือพิฆาตฝั่งเราจม ใช่เรือพิฆาตฝั่งเราจริงด้วย แปลว่าเราก็เป็นเรือพิฆาตลำเดียวที่ยังเหลืออยู่สินะ เดี๋ยวนะตรงนี้เรือพิฆาตศัตรูแน่ๆเพราะว่าเราฝั่งเราเหลือแค่ลำเรา นะ เฮ้จังหวะนี้ก็ mark ยาวๆไปโอ้ยโดนถล่มโดนถล่มโดนถล่มรัวๆเลยเนี่ย กัปตันทำไมไม่มีใครประจำปืนใหญ่แล้ววะนะ ช่วยยิงหน่อยเฮ้ย โอ้ยนี่ยังรีบเดือนนี้โอ้ยกูเด้งไม่กูกดยิงไม่ได้เว้ย โอเค โอ้เดี๋ยวนะเรามาจากไหนวะ แปลว่าเรือพิฆาตสองลำกำลังรุมเราอยู่กูว่าใช่แล้ว มาชุดหนึ่งแบบนี้กูว่าใช่แล้ว ยังไงก็ใช่โอ้เดี๋ยวปุ้งหืเดี๋ยว มันลุมสองลำเลยเออใจเย็น นะ โอเคโอ้นี่ไงสองลำ นะ เอ้ค่อยๆถอยเพื่อนถอยระวังระวังตอมันมานะเพื่อนเรายิงต่อไปชุดหนึ่งตรงนู้นนั่นมันก็ใช่โดน ไปชุดหนึ่ง นะ อย่างน้อยก็ทำความเสียหายได้อยู่แล้วพี่ข้าแป๊บๆโดนต่อไม่เยอะมันก็จมแล้ว นะ โอเค ขณะนี้เรากำลังโจมตีมันโอเค ค่อยๆยิงไปเพื่อนยิงไปยิงไปโอเคอย่างนั้นแหละสวย เรือพิฆาตศัตรูลำหนึ่งจมไปแล้วเหลืออีกลำหนึ่ง นะเหลืออีกลำหนึ่งก็ต้องจัดการให้สิ้นซาก เราต้องไม่ยอมให้ใครมารุกรานน่านน้ำเราโอเค โอ้โหนัดเดียวแตกเลยเออว่ะเรือประจันบานเราช่วยยิงนี่ว่ะ ขอบใจมากเพื่อนที่ช่วยยิง support เราตอนนี้นะโอเค ทีนี้ได้เวลาเกมพลิกแล้ว เหลือเรือประจันบานศัตรูอยู่แค่ลำเดียวเพราะฉะนั้นเราจะรุม จังหวะนี้ มันอยู่ไหนวะ โอ้ มันยิงมาจากฝั่งนู้น แต่ว่ามันอยู่หลังเขาใช่มันอยู่หลังเขาเพราะฉะนั้นเราจะต้องอ้อมไปยิง ใช่ ใช่ดูเหมือนว่า นั่นไง โอเคมาอยู่พิกัดนี้ปืนใหญ่เรือ กัปตันมาปืนใหญ่แล้วครับ ขอให้เรือให้ปืนเรือเรายิงดิแล้วทำไมปืนใหญ่เรือเรามันมีอยู่คนเดียววะ สงสัยไปกระจุกกันอยู่เรือประจันบานหมดน่าจะนะ แล้วก็ ชิดภาพไม่โหลด ภาพเรือไม่โหลดนะกดมายาก ให้ตายเลย โอเคโอ้ โดนแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยไปแล้ว นั่นแหละตอนนี้โดนรุมอย่างหนักยังไงก็แตกแน่นอนนะมาอย่างนี้สภาพนี้ยังไงก็แตกแน่แต่กูว่ายังภาพกูมันยังไงอยู่ว่ามันมองไม่ค่อยชัดแบบแป๊บนึงนะ ขอ แบบ ที่กูไม่ไหวเลยสภาพกูแบบ มองขอปรับเนี่ยโอ้ พอจะปรับปุ๊บชนะพอดี นะแต่อย่างน้อยเดี๋ยวมึงออกนะ อย่างน้อยศึกนี้เราก็เป็นผู้ที่จะชนะ ไม่ใช่ผู้ที่จะอะไรผู้ชนะ ในการรบ ทางเรือครั้งนี้นะโอเค เหมือนว่าศึกวันนี้จะจบแล้วกลับบ้านนอน นะ
月明かりふんわり落ちてくる夜はあなたのことばかり考えても考えても。